ไม่โดน
ไม่โดนตัวไก่ครับ
กบ กบข้าง เออข้างกบฝั่งนี้ด้วยลูก
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆ เพื่อหมดแล้ว ไปยังเหรอ
ไม่แล้วก็ค่อยไข่ ค่อยค่อยมันจะไหม้เนาะ
เออไม่ใส่เยอะ
รู้สึกครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า
ไม่รู้
ไหนก็กี่นาทีนี่เลยว่า ครีมอะ
การ์ตูนเดินไปเอา เอากระมัง
ลูกนี้หนูใช้แฟลชถ่ายตั้งนานก็ดีอ่ะหนูโง่เองหนูขอโทษ
ไอ้มาร์คไปตดไกลจัง
แต่ก็ได้ยิน
ไปซ้าย หรือขวา
หมด โอ้พอดี
สวยมากเลย อะ
หอมวะ
หอมมากเลย
ใช่ดีอีกหน่อยเนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว
หนังกำลังหนังมันจะไหม้เลยข้างล่างกำลังดีหนังแห้งเลยว่ะ
เอา
เออข้างล่าง
น้ำมันเต็มไปไหมตั้ม
พอดีสวยเลยอ่ะ
ถอยโดนติ๊บไหมร้อนนะปี๊บอ่ะ ไปเอามือโดน
ต้องกดตูดขวดแหมมันติดขวด
พ่อจับขวดมาเลยก็ได้นะใช้ผ้า
เดี๋ยว
ไม่
เปิดแฟลช
เปิดแล้ว
โอ้กำลังสวยเลยอ่ะ
แม่แล้วไก่ตัวที่สอง
เนอะ กำลังสวยกำลังพอดี
เห็นไหมมันเต็มไหมไม่ต้องเอาน้ำใส่เลยไหม
เอานี้มาตัวนี้ตัวนี้มา
โอ้ขวัญออกเต็มขวดเลย
ตัวต่อไปแม่
รูด
เกือบจะไหม้แล้วตูด
เห็นได้เฮียอะไร
กำลังสวย
ตูดเราก็แค่ตัดออกไงไม่มีใคร
หรืออีกนิดนึงอ่ะ
ตูดจะไหม้ละ
อีกนิดนึงมันจะกรอบ
เวลาสักหน่อย
ทำมาเจ็บเลย
ระวังโดนปี๊บ
ที่ขีบไม่อยู่
กินหอมแล้วแม่
ให้มันนั่นซ้ำตรงกลางลูกหน่อย
ร้อนนะ
ถ่ายคลิปนั่น
โอ้เสียงกีตาร์
ดี
พอดี
พอดี
เนี่ยตรง
รสชาติไก่กระเทียม กำลังดี
ลองชิมเลย
ดีแล้วเนี่ยอร่อย
นี่นะคะอยู่กับช่อง Kitar Channel นะคะวันนี้นะคะเรานะคะจะมาทำไก่อบฟางกันนะคะ นี่นะคะข้างหลังเรา แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าไก่ไหม้หรือไม่ไหม้ค่ะทุกคน กับปี๊บกับไก่กับถ้วยกับขวดกับน้ำ
แต่ต้องหมักก่อนนะ
แต่ต้องหมักก่อนนะคะ
วัตถุดิบหมักมีอะไรมั่ง
วัตถุดิบหมักทุกคนจะหมัก เขาหมักยังไงก็ปล่อยเขาไปหนูไม่รู้
แล้วแต่คนจะกิน
ฮะ
แล้วแต่เขาอยากกินแบบไหนก็แล้วแต่ใช่ไหม
ฝากให้ท่านผู้ชมกดไลค์ดิ
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ
เดี๋ยวงี้
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้วิ่งวิ่ง
เลิก
วิ่งแล้วที่อายแก
ไปชิมไก่อบฟาง
ไปแจ้งๆไม่ทำตั้งแต่ชิ้นแรก
เขี่ยนี่ครับ
ได้แล้วทำเลย มันต้องไหม้แน่เลยอ่ะ ตัวเนี้ย
อันนี้ลุ้นก่อนแรกอีก
อันนี้ลุ้นก่อนแรกดิ
จับปี๊บต่ำๆหน่อยมือปี๊บหมุน
1 2 3ไม่
เหลืองเหมือนเดิม
ใส่ทั้งอกน้อย
ยายหนูนึกว่าจะไหม้นะเนี่ย แต่ไม่ไหม้อะ เอาเยอะมากได้กินแล้ว แค่ตัวใหญ่ๆก่อน 3 2 1
ไก่อบพริก
ตอนนี้นะคะเรานะคะ ได้ไก่ของเรามาแล้ว แล้วเราก็จะมาชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะทุกคน
มันสุกหมดเลย ทั้งสองตัว
ไม่มีความไหม้เลย เดี๋ยว ทุกคน โอ้โห นี่ค่ะทุกคน
พูดดังๆ
ไหน
พูดดัง
นี่ค่ะทุกคน โอ้โหเหนียว
เอา
ก็ฟันหนูมันไม่ค่อยดี
ๆยังแดงๆอยู่เลยเนาะ
ไหน
เออ
25
เหนียว
ตั้ง25นี่แหละ
ไหนขอดูเนื้อไก่หน่อย
ครึ่งชั่วโมง
ดูเนื้อไก่ไม่ได้ให้กิน
อร่อย
แต่ว่ารสชาติมันอร่อย
จะเหนียว
ค้างไว้ โอเค
แต่มันก็สุกแต่มันไม่ค่อยฉ่ำแต่มันไม่ค่อยแห้ง
โหถ้า
I love you. 나의 사랑.